เรียนเพื่อรู้ รู้เพื่อวาง โดยพระอาจารย์ชยสาโรภิกขุ พระพุทธองค์ทรงให้โครงสร้างในการพัฒนามนุษย์เราหลายรูปแบบหลายอย่าง เช่นที่ง่ายๆก็เรื่อง ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวธ หรือศีล สมาธิ ปัญญา หรืออริยมรรคแปด วันนี้อาตมาขอเริ่มด้วยเรื่องปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวธ ปริยัติธรรม คือหลักการต่างๆ เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการสร้างชีวิตที่ดีงาม เพราะว่าการประพฤติปฏิบัติที่จะได้ผล ต้องมีสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ หรือความเข้าใจอย่างถูกต้องเป็นพื้นฐาน ถ้าเราไม่เข้าใจในเป้าหมายของการปฏิบัติ หรือไม่เข้าใจในวิธีการที่จะเข้าถึงเป้าหมาย ก็ยากที่จะปฏิบัติอย่างถูกต้องได้ผล พระพุทธองค์จึงทรงสรรเสริญพหุสูตร คือผู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาก ผู้ที่ได้จดจำคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ และสาวกสงฆ์ของท่านไว้มาก ได้จำไว้เป็นข้อมูล และได้ใช้เป็นเครื่องอุดหนุนการปฏิบัติ เพราะในระบบปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวธนั้น ธรรมแต่ละข้อไม่ได้อยู่แต่โดดเดี่ยวเป็นอิสระจากข้ออื่น ธรรมะต่างๆ เกี่ยวเนื่องอิงอาศัยกันหมด แยกออกจากกันไม่ได้ ปริยัติต้องเป็นไปเพื่อปฏิบัติ ปฏิบัติต้องเป็นไปเพื่อปฏิเวธ ถ้าเรียนปริยัติเพียงเพื่อสังคมความรู้อย่างเดียว ก็อาจจะมีประโยชน์ในการสอนคนอื่นบ้าง แต่ว่าผลเสียก็คือ อาจจะทำให้จิตใจรุงรัง เกิดความถือตัว ถือตน หรือแทนที่จะเพิ่มศรัทธาและกำลังใจในการพัฒนาตัวเอง กลับเป็นสิ่งเพิ่มวิจิกิจฉาความสงสัย ใครเคยเรียนมามาก มักจะสงสัยมาก แต่ละสำนักสอนไม่เหมือนกัน ที่สำนักนั้นบอกว่าอย่างนั้น ที่สำนักนี้บอกว่าอย่างนี้ ความหมายเหมือนกันหรือเปล่า ยังไงถูกยังไงผิด สงสัยเรื่อย สงสัยมากก็ไม่เป็นอันทำอะไรเลย ไม่กล้า เพราะไม่แน่ใจว่าถูก กลัวผิด ความสงสัยจึงเป็นนิวรณ์ เป็นกิเลสที่น่ากลัว ทำให้เรารู้สึกว่า ได้หลงทางในที่อัตคัดกันดาร อย่างไรก็ตาม การเรียนการศึกษา มีผลดีตรงที่ว่า ทำให้เรามีหลักการ มีมาตรฐานที่เป็นกลาง ซึ่งเราสามารถใช้ตรวจสอบการประพฤติปฏิบัติของเรา เช่น เราอาจเอาหมวดธรรมต่างๆ เช่น อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ดเป็นต้น มาดูแต่ละข้อว่า เรามีแล้วหรือยัง หรือเอาหมวดธรรมที่เป็นฝ่ายอกุศล เช่นอุปกิเลส16 มาพิจารณาตัวเองว่า มีหรือเปล่า อย่างนี้เรียกว่า การใช้ปริยัติเพื่อการปฏิบัติ เพื่อประโยชน์แก่การพัฒนาตัวเอง เป็นอุบายแก้ความเคยชิน ที่จะเข้าข้างตัวเอง และเกิดจุดบอด แต่ต้องระวังเหมือนกัน ดูรายชื่อแล้วรู้สึกกลุ้มใจ โอ้ย เราแย่จริงๆ กิเลสหมวดนั้นมีทุกตัวเลย ไม่ไหว อย่างนี้จะเป็นการบั่นทอนกำลังใจมากกว่า ต้องใช้ปัญญาในการปฏิบัติเบื้องต้น ท่านเน้นที่การทำทิฏฐิ คือความเห็นให้ตรง หมายถึงการสร้างสัมมาทิฏฐิ ซึ่งต้องอาศัยการค่อยๆล้างความเชื่อเก่า ล้างความคิดเห็นเก่า ล้างค่านิยม ทัศนคติ ล้างท่าทีต่อชีวิตและโลก ที่ยังประกอบด้วยกิเลสตัณหาออกจากจิตใจ แล้วย้อมใหม่ด้วยสิ่งที่เกื้อกูลต่อการพ้นทุกข์ ฝึกหยิบใช้คำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ในลักษณะเป็นเครื่องมือพิจารณาชีวิตของตน เครื่องมือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น สร้างประโยชน์ตน และสร้างประโยชน์คนอื่นให้สมบูรณ์ ถ้าเราไม่ปฏิบัติ ไม่เอาธรรมะไปใช้ แต่ศึกษาธรรมะในรูปของทฤษฎี หรือปรัชญาคำสอนในพระไตรปิฎก อาจดูแห้งแล้ง หรือจืดชืดไม่น่าสนใจ แต่เมื่อเราหัดใช้คำสอนเหล่านี้ ในชีวิตประจำวัน ความหมายและความอัศจรรย์ของธรรมะจะเด่นขึ้นมา เราจะซาบซึ้งในธรรมะแต่ละหมวดหรือแต่ละข้อ ผลที่เห็นชัดก็คือ แทนที่จะมองชีวิตการบวช เป็นโครงงานของฉัน ฉันต้องการอย่างนั้น ฉันต้องการอย่างนี้ อยู่ที่นี่ฉันสุข ฉันสบาย อยู่ที่โน่นฉันไม่มีความสุข ฉันไม่สบาย ฉันอยากจะไป ฉันอยากจะอยู่ ความคิดผิด คืออโยนิโสมนสิการอย่างนี้ จะเริ่มเปลี่ยนเป็นความคิดแยบคาย คือโยนิโสมนสิการ การเอาตัวฉันเป็นศูนย์กลางของจักรวาล และเอาความสุขหรือความมั่นคงของสิ่งนี้ เป็นเครื่องตัดสินว่าจะทำ หรือไม่ทำอะไร เป็นความเคยชินที่จะนำเรา ไปสู่ความทุกข์อยู่ตลอดเวลา ทำให้ความคิดเห็น เป้าหมายชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างเศร้าหมองไปหมด ในการประพฤติปฏิบัติ เราต้องฝึกคิดในทางที่ทำให้บาปอกุศล ในใจของเรา น้อยลงไป และกุศลธรรมเพิ่มขึ้น ด้วยการเอาความจริงเป็นหลัก ในการเจริญสัมมาทิฏฐิ ท่านให้ใช้หมวดธรรมที่พระพุทธองค์ ทรงประทานไว้ให้ แทนที่จะมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเราเป็นของเรา ก็ให้พยายามมองประสบการณ์ตรงว่า เป็นธาตุ เป็นขันธ์ เป็นอายตนะ ไม่ใช่ว่าอ่านหนังสือแล้วรู้ว่า ธาตุสี่คืออะไร ธาตุหกคืออะไร ปัญจขันธ์คืออะไร อายตนะภายใน อายตนะภายนอกคืออะไร จำได้แล้วลงคิดว่า หน้าที่ต่อหมวดธรรมเหล่านั้น จบอยู่แค่นั้น นั่นเป็นปริยัติเพื่อปฏิบัติ น่าสนใจ แต่เอาตัวไม่รอดหรอก ส่วนปริยัติเพื่อปฏิบัตินั้น มุ่งใช้เครื่องมือ คือคำสอน เรื่องธาตุ เรื่องขันธ์ เรื่องอายตนะ มาพิจารณาตัวเอง เพื่อจะได้ขจัดความหลงงมงาย ในเรื่องอัตตาตัวตนให้หมดสิ้นไป เราใช้คำว่าฉันตลอดเวลา แต่น้อยคนที่สังเกตว่า คำศัพท์คำเดียวนี้ หมายถึงสิ่งหลายสิ่งหลายอย่าง เช่นเราอาจจะบ่นว่า ฉันเหนื่อย ผู้เรียนปริยัติเพื่อปฏิบัติจะทราบว่า ที่แท้ เราหมายความว่า ร่างกายเหนื่อย ไม่ใช่ตัวฉันที่ไหนเหนื่อย ในกรณีนี้ คำว่าฉัน หมายถึงร่างกาย หมายถึงรูป รูปเหนื่อย หรือสมมุติว่า เราอุทานว่า วันนี้ฉันมีความสุขเหลือเกิน ที่จริงนั้นหมายความว่า สุขเวทนาเกิดขึ้นมา และเกิดขึ้นอย่างรุนแรง คำว่าฉันจำได้ หมายความว่า มีสัญญาเกิดขึ้นแล้ว ฉันคิดว่า ฉันเกรงว่า ฉันชอบ ฉันไม่ชอบ ฉันเกลียด ฉันอิจฉา ฉันนั่นฉันนี่ เหล่านี้เป็นเรื่องของสังขาร ฉันเห็น ฉันได้ยิน ฉันได้กลิ่น ฉันได้รส ฉันได้สัมผัส ก็เป็นเรื่องของวิญญาณ เพราะฉะนั้น ปัญจขันธ์ไม่ใช่ปรัชญาชั้นสูงทางพุทธศาสนา ไม่ใช่เรื่องลึกลับ หากเป็นเรื่องง่ายๆ ธรรมดาธรรมดา เป็นประสบการณ์ตรงในชีวิตประจำวันของเราทุกคน น่าคิดว่า ถ้าพระพุทธองค์ไม่ได้สอนเรื่องปัญจขันธ์ เราคงไม่มีทางที่จะพิจารณาอย่างนี้ได้ ไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาความคิดในด้านนี้เลย แต่เพราะท่านทรงสอนเอาไว้ เราจึงทราบว่า สิ่งที่เราเรียกว่าฉันนั้น จริงแล้ว มีแต่รูป มีแต่เวทนา มีแต่สัญญา มีแต่สังขาร มีแต่วิญญาณ คำว่าฉันก็คือ คำที่เราสมมุติเอาเอง บัญญัติเอาเอง เพื่อความสะดวกในการสื่อสาร เช่นตอนนั่งที่นี่ อาตมามีเรื่องจะสนทนากับแม่ชีรูปใดรูปหนึ่ง อาตมาเรียกรูป เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ โน่น มานี่หน่อย แม่ชีจะไม่ทราบเลยว่า หมายถึงใคร แต่พอมีชื่อแล้ว อาตมาก็เรียกตามชื่อได้ แม่ชีนิรทุกข์มานี่หน่อย แม่ชีรูปนั้นก็จะได้มาหา ชื่อมันจึงมีความสำคัญ มีประโยชน์ในการสื่อสาร แต่ถ้าพูดตามหลักสัจธรรม สิ่งที่มีจริง เป็นจริง ก็มีแต่รูป มีแต่เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณเท่านั้นเอง ดังนั้น ในการพัฒนาสถาบันแม่ชี หรือพัฒนาแม่ชี ต้องพัฒนาในเรื่องทฤษฎี หรือในด้านปริยัติ ต้องพัฒนาในระดับสัมมาทิฏฐิก่อนอื่น ให้มีแผนที่ชัดเจน สำหรับใช้ในการเดินทางในประเทศที่เราไม่เคยได้ไปมาก่อน โชคดีว่ามีผู้ใหญ่ที่เคยเดินทางมาก่อนเรา ได้บอกทางไปสู่เป้าหมาย ที่เราตั้งเอาไว้อย่างตรงที่สุด เราไม่ต้องเสียเวลาเข้าซอกเข้าซอย พาหุสัจจะจึงเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีที่พึ่ง เราขาดสัมมาทิฏฐิข้อเดียว ปฏิบัติเท่าไหร่ เราอาจจะไม่ได้ผล หลวงพ่อชาบอกว่า เหมือนกับตักปลาในหนองที่ไม่มีปลา จะขยันหมั่นเพียรเท่าไหร่ ก็ไม่มีปลาอยู่ในที่นั้น ความเพียรก็จะเป็นหมัน